ผมจะมาเล่าเรื่อง ประสบการณ์นะครับที่ผมได้ไปออกโหนกระแสมาเมื่อวาน รายการเบอร์หนึ่ง ของประเทศไทย เป็นรายการ Opinion Maker เป็นรายการที่โซเชียลมีเดียแชร์กันที่สุด เป็นรายการที่ คนไปเนี่ย เกิดก็ได้ แต่ส่วนมากจะตายนะ ก็ ตอนแปดโมงเช้า ทาง รายการคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้โทรมาหาผมบอกคุณทอมมาออกหน่อยสิ อยากฟังความคิดเห็นที่มันแตกต่าง จากคนอื่นเกี่ยวกับเรื่อง The Icon ตอนแรกผมก็ปรึกษากับปุ้ยนะว่าไปดีไหม ปุ้ยเขาบอกว่าไปเหอะพี่ทอมนะคุณหนุ่มก็เป็นเพื่อนกับพี่ทอม แล้วไปแล้วเนี่ยมันจะได้ นะให้คนเนี่ยเผื่อได้คิดว่าเหรียญเนี่ยมันมีสองด้าน ผมก็เลยบอกทางรายการไปว่าไปแต่ให้ชัดเจนนะผมไม่ได้ไปเป็นตัวแทนไอคอนผมไม่ได้ไปเพื่อสนับสนุนไอคอนผมไม่รู้จักกับทนายพอลเลยแต่ผมจะไปเป็นตัวแทน ของอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากมาถามคำถาม ว่าสิ่งที่กระแสมันออกไปเนี่ย มันถูกหรือผิดจริงหรือไม่จริง นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณภรรยานะที่ให้ความสนับสนุนกับสิ่งที่สามีอยากทำหรือได้ทำตลอด พอไปถึงเนี่ยนะครับจะเล่าให้ฟังนะว่าไปถึงโหนกระแสเป็นไงก็ต้องไปที่ช่องสามนะช่องสามตอนพระรามสี่นะ พอไปถึงปุ๊บเนี่ย ก็จะมีกลุ่มนักข่าวนะครับเยอะไปหมดเลยรออยู่ข้างล่างผมก็ถามว่ารออยู่ข้างล่างกันทำไม เพราะรอส่วนมากเนี่ยเพื่อจะสัมภาษณ์ นะครับคนที่เพิ่งไปออกโหนกระแสและเดี๋ยวลงมานักข่าวสัมภาษณ์ก็แปลว่าโหนกระแสเนี่ยไม่ใช่เป็นรายการที่คุณไปออกอย่างเดียวนะ แต่พอลงมาแล้วเนี่ยก็มีนักข่าวที่สัมภาษณ์คุณต่อ ไปถึงช่องสามปุ๊บก็ขึ้นไปไม่ได้นะช่องโหนไอชั้นโหนกระแสเนี่ย ต้องมีนะครับ คนลงมารับ ก็ขึ้นไป พอขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าในสตูดิโอของโหนกระแสเนี่ยจะมีสองโต๊ะ โต๊ะหนึ่งที่คุณหนุ่มกรรชัยเขาทำข่าว ช่วงเที่ยงนะครับ เพราะแล้วเราก็จะไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งห่างกันอย่างนี้นะ หลังจากใส่ไมค์แล้วอะไรแล้วนะ คุณหนุ่มก็จะ ทำรายการข่าว พอเที่ยงสามสิบสามปุ๊บเนี่ยคุณหนุ่มก็จะจบรายการข่าวเขา แล้วก็เดินมาแล้วก็มานั่งตรง โหนกระแสแล้วก็เริ่มรายการเลย อันนี้ขอชมหนุ่มเขานะเก่ง เก่งเราก็ต้องว่าเก่ง คือจบจากรายการหนึ่ง ไม่ได้เดินไปเข้าห้องน้ำไม่ได้กินน้ำไม่ได้อะไรเลย เดินมาโต๊ะเริ่มรายการโหนกระแสเลย การที่บอกโหนกระแสคราวนี้นะก็มีอาจารย์ทนายเดชานะครับทนายรณรงค์แล้วก็ผมแล้วก็มีตัวแทนจาก ดี เอส ไอ มา สิ่งที่คุณหนุ่มเขาพูดคือวันนี้ที่ชวนผมมาเนี่ย แล้วเขาไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมทำ แสดงความคิดเห็นแตกต่าง เกี่ยวกับเรื่องไอคอนที่ผมแสดงความคิดเห็นไปก็คือว่าผมบอกว่าถ้าฟังจากทางกฎหมายนะไม่ใช่กระแสนะ แล้วก็ที่ผมได้คุยกับทนายคนนู้นทนายคนนี้ได้คุยกับผู้ใหญ่ในองค์กรรัฐแต่ตำรวจ ดูแล้วเนี่ยพอไม่ผิด และคดีไอคอนเนี่ยก็จะ ยุติไป ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บนะเขาก็ไป หนุ่มก็หันไปถามอาจารย์เดชาก่อน เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวตอนนี้คืออาจารย์เดชากับการที่มีการร่อนจดหมาย ให้ผู้ที่ฟ้องคุณพอกับไอคอนเนี่ยได้เซ็นแล้วก็ไปแจ้งความให้เหมือนกัน ก็พยายามอธิบายกันผมก็ฟัง แล้วผมก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าผมว่าเรื่องนี้ไร้สาระ เพราะเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทนายเนี่ย มีสิทธิ์ลูกความมีสิทธิ์ ที่จะให้ทนายเนี่ยให้ความคิดเห็นหรือเป็นไกด์ไลน์ในการที่ไปแจ้งความเรื่องนี้ก็ยุติไป ก็มาถึงตอนผม แล้วแต่สิ่งหนึ่งนะที่อาจารย์เดชาพูดตอนนั้นอ่ะ ก็คือว่า อาจารย์เดชาเนี่ยจะไปจูง คนเขามา เซ็นนู่นเซ็นนี่เชื่อนู่นเชื่อนี่ได้ยังไง ลูกความของเขาเนี่ยคือผู้เสียหายของไอคอนเนี่ยไม่ใช่เป็นควายเขาไม่มีสิทธิ์ไปจูงคนพวกนี้หรอกผมก็เลยถามอาจารย์กลับแค่นั้นไงว่าอ้าวงั้น ถ้าอาจารย์บอกว่า ลูกความไอคอนเนี่ยหรือคนที่เสียหายไม่เป็นควายเนี่ยแล้วอาจารย์จูงเขาไม่ได้เนี่ย แล้วพอเขาเก่งกว่าอาจารย์เหรอที่เขาจะไปจูงคนพวกนี้ได้อะเพราะอาจารย์พูดชัดเจนเลยว่า คนพวกนี้ไม่ใช่ควาย ก็แปลว่าอาจารย์จูงเขาไม่ได้งั้นพอก็ไม่ควรจะจูงเขาได้เพราะอาจารย์บอกเลยว่าคนพวกนี้ไม่โง่ไม่น่าจะโดนหลอกง่ายผมก็เลยถามแค่นี้ก็ยังไม่มีไม่มี ไม่มีการตอบกันมา จนถึงเวลาที่มันอยู่กับผมกับอาจารย์เดชา ผมเข้าใจกลยุทธ์ของอาจารย์เดชาทุกคนต้องเข้าใจกลยุทธ์ กลยุทธ์ของอาจารย์เดชาเนี่ยผมไม่เรียกว่าเป็นนักกฎหมายหิวแสงนะหรือนักกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้นะ แกเป็นนักกฎหมายนักแสดงต้องเข้าใจไม่ได้ผิดนะเราไม่ได้ว่าเป็น negative นะ แกเล่นโซเชียลเป็น แกเล่นสื่อเป็นแกเล่นจิตใจกับคนไทยเป็นแกเป็นนักแสดง ที่มีปริญญาจบทางกฎหมายและแกก็แสดงในบทนี้ได้ดี สิ่งแรกที่แกทำก็คืออะไรกับผมเนี่ยนี่คือ นโยบายของอาจารย์เดชากับไม่ใช่ผมคนเดียวกับทุกคนนะโจมตีก่อนไม่รู้จักกันไม่ไหนโจมตีก่อนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมองเลยว่าคนที่เขากำลังจะสู้เนี่ยเป็นคนยังไงเขาป้ายสีก่อนเลย สิ่งแรกที่ออกมาจากปากเขาคือว่า คุณทอมเป็นตัวแทนพอเปล่า คุณทอมมาพูดในนามของไอคอนหรือเปล่าเขาไปสีก่อนเลยเพื่ออะไร ต้องเข้าใจกลยุทธ์เขา เพื่อให้ฝ่ายที่สนับสนุนเขา หรือเขาอยากชนะใจเนี่ยมองอีกฝ่ายหนึ่งคือศัตรูเขาเนี่ยไปในทิศทางที่เลวเลยนี่กลยุทธ์ไม่ผิด แต่เขาต้องจับกลยุทธ์เขาให้ถูกนะครับ ผมก็บอกอาจารย์เลยว่าไม่ไม่ใช่แต่ไม่มีเวลาที่จะมา defend ให้คนคิดกันเอง แต่ถ้าผมอธิบายให้ฟังแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ เพราะฉะนั้นผมก็พอคุยกันไปสักชั่วโมงหนึ่งผมก็บอกอาจารย์ครับตั้งแต่ผมมาพูดทั้งหมดเนี่ย อาจารย์ถอนคำได้ไหมยังพูดยังเชื่ออยู่ไหมว่าผมเป็นตัวแทน หรือเป็นอะไรของพอ แกก็เป็นสุภาพบุรุษพอแกบอกถูกต้องครับ คุณทอมไม่ได้เป็นครับก็มาแลกความคิดเห็นกัน สิ่งเดียวที่ผมอยากพูดที่ผมไม่สบายใจกับการพูดเมื่อวานก็คือที่อาจารย์พูดขึ้นมาว่า พี่ที่มาจาก ดี เอส ไอ เนี่ยอาจารย์ก็ถามมามีคนมาถามเขานี่ก็แฟกอาจารย์นะบอกมีคนมาถามเขา ว่าถ้าคดีนี้หลุดพอ ไม่ต้องขึ้นคุกไม่เข้าคุก คนจะมองว่า ดี เอส ไอ เนี่ยทำงานบกพร่องหรือมีอะไรมากระแทรกแสเบสิกคือ ดี เอส ไอ เนี่ย พิรุธหรือเปล่า ผมก็เลย ถามอาจารย์เดชาขึ้นมาอาจารย์ครับคำถามนี้มันไม่แฟร์เพราะอาจารย์เดชากำลัง ปลูกเมล็ดให้กับประชาชนเลย ว่าถ้าเกิดคดีนี้หลุดพอหลุด ดี เอส ไอ หลุด ก็แปลว่าคดีนี้ มีพิรุธ มีการโกงกินมีการผู้ใหญ่มีการวิ่งเต้นด้วยอันเนี้ยมันก็เลยตั้งเวทีแล้ว ว่าถึงเขาบริสุทธิ์จริง มันก็จะบริสุทธิ์ด้วย สิ่งที่ไม่ไม่ไม่ดีอันนี้ทำไม่ได้เพราะบอกอาจารย์อย่างนี้อาจารย์ก็บอกว่าแต่ ดี เอส ไอ เองตำรวจเองก็ต้องฟังกระแส เพราะว่าไม่ใช่ครับอาจารย์ กฎหมายมันขาวหรือดำกระแสมันเทา ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าอันนี้อาจารย์ยืนยันไหมครับว่าผมพูดถูกกฎหมายมันขาวหรือดำ ไม่ควรจะมีกระแสเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะการที่อาจารย์เรียน นิติบัญญัติมาเป็น ทนายสูงสุดเนี่ย อันนี้ก็ชมอาจารย์ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษพอที่เขารับว่าถูกต้องกฎหมายมันควรจะขาวดำ แต่ผมก็เข้าใจสิ่งที่เขาพูดว่าในสังคมเนี่ยกระแสมันไปทิศทางนี้แล้วผมก็ก็นี่เป็นปัญหาของคดีนี้ไงครับ คดีนี้เป็นคดีที่สร้างด้วยกระแส แต่ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วหลักฐานคืออะไรผิดถูกอะไรแต่กระแสมันพาไปแล้ว ว่าคดีไอคอนเนี่ยกลุ่มนี้ผิด ก็ ใครที่อยากรู้นะการไปออกรายการหนุ่มกรรชัยเนี่ยไม่ต้องกลัว แล้วคนพวกนี้อาจารย์เดชาเองนะจริงๆแล้วเขานิสัยดีน่ารักสุดท้ายเราก็เข้ามาทักทายเขาจับมือเขา คนเราเห็นไม่เหมือนกันได้ มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันได้แต่สุดท้ายต้องพูดกัน ในฐานะเป็นผู้ใหญ่กันให้ได้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เดชาขอบคุณคุณหนุ่มขอบคุณอาจารย์รณรงค์ที่ให้เกียรติผมไปนั่งในโต๊ะเดียวกัน ก็ได้ดูว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกหรือผิด ประเทศไทยครับเราจะเจริญได้นะ เมื่อคนที่มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนี่ย ได้ไปอยู่บนเวทีกัน คุยกันให้จบ สุดท้ายแล้วก็เดินออกไป โดยที่ไม่มีการโกรธเกลียด